สวัสดี FC ทุกคนเนาะครับผมที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดแชร์คนละหนึ่งแชร์ หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์เนาะครับผม ให้เป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยเนาะครับ มื้อนี้สีมาสัมภาษณ์กล้าเนาะครับ กล้าถืกหลายจนเสียเส้นเนาะครับผม ครับ เดี๋ยวมื้อนี้สีพามาสัมภาษณ์เนาะครับ สัมภาษณ์กล้า กล้าพารวยเนาะครับ กับไอ้ปู่สกลเนาะครับ เลขปู่สกลกับเขาอยู่ครับ เลขปู่สกลกับเขาอยู่ เขาเพิ่น 605 เนาะครับ แต่เลขรองปู่สกลเพิ่นให้ 5 เอ้ย ให้ 005 เนาะครับ เดี๋ยวผมสิไอ้ถ่ายรูปแล้วก็ขึ้นหน้าปกไว้เนาะครับ เลขปู่สกลเนาะครับผม เดี๋ยวตามไปสัมภาษณ์ไอ้ ตามสัมภาษณ์ไอ้กล้าพารวยเลยครับผม ตามมาเลยครับผม
ว่าที่ปู่เน้นๆ ให้คือว่าส่วนมากมันไม่ค่อยจะออก มันสิไปออกตัวรอง ที่กล้าเขียนมาให้เนี่ย ตัวรองเนี่ยออกจริงๆ ครับผม ออกอีหลี 50 ตัวเด่นน่ะ ตัวเด่นมันจะ เพราะว่าของกล้าก็ ถ้าปู่เด่นให้ จิบ่เล่น จะเล่นเป็นตัวรองครับผม เพราะว่ามันมีตัวรองแค่ตัวเดียวของปู่สกล ถ้าปู่สกลรองตัวไหน มักสิออกตัวนั้นครับผม จะออกตัวนั้น เล่นแต่ 751 เอาครับผม น่าจะเป็น 057 ไปจังสี่เนาะครับเนาะ แล้วก็จะมีอีกสำนักหนึ่งที่เข้า งวดที่แล้วก็เข้า ก็เป็นของพ่อหนุ่มไทยครับผม พ่อหนุ่มไทยนี่ จะเป็นวิ่ง 5 แต่ล่างมันขึ้นบนครับผม แต่ล่างขึ้นบน แต่จะมี FC ถูกคืออยู่ต่างประเทศ เพิ่นเล่นหนักมากครับผม เพราะว่าเพิ่นโทรมาเอาแนวทางของปู่สกลแล้วก็ของพ่อหนุ่มไทยครับผม ก็เอาไปก็มีของพ่อหนุ่มไทยก็เป็น 05 กับ 07 เนาะ สำหรับตัวรอง ตัวเด่นก็พลาดครับผม แต่วิ่งนี่แน่นอนครับผม วิ่งนี่เข้าตลอดครับผม ล่างเล่น 22 ครับผม สวัสดี FC ทุกท่านเนาะครับเนาะ ได้หลายจนเสียเสียนได้มื้อนี้ <laughs> ไปไกลแน่ก็บ่ไปเนาะครับเนาะ อยู่ไกลๆ หนึ่งครับผม ก็มื้อนี้ก็มีของที่ว่าเข้ามาสองงวด หลายงวดแล้วนะครับ บ่แม่นสองงวด เดี๋ยวผมสิกลับกล้องให้เบิ่ง ปู่ย่านี่ให้อีหลีครับให้ สุดยอด อันนี้เป็นสำหรับ ปู่สกลเนาะครับเนาะของปู่สกลที่กล้า ไลฟ์สดแล้วก็บอก FC มื้อเช้าเนี่ย เป็นหยังกล้าคือ บ่เน้น3ตัวนี้แม่นว่าปกติ ปู่สกลจะเน้นให้06 88 85ครับผม แล้วก็ตัวขีดไว้นี่เนาะครับเนาะ05กับ06เนี่ย เพราะว่าส่วนมากเลขปู่สกล จะออกตัวรองครับผมเพราะว่าเหมือนที่ FC อยู่ในกลุ่มถ้า FC อยู่ในกลุ่ม ของปู่สกลนะดูทุกวัน FC สิฮู้เพราะว่าเลขปู่สกลชอบออกตัวรองเนาะครับเนาะ เพราะว่า รับรองว่าปู่หรือว่าอาจารย์ใดๆเนี่ย เพิ่นคุ้ม เพิ่นได้ จับตัวให้ FC เนี่ย จับถูกอยู่แต่บุญบารมีเฮามันบ่ฮอดมันบ่ถึงมันดึงกัน มันก็เลยลอยไปออกตัวรองครับผมเพราะว่าตัวรองนี่สังเกตเบิ่งเด้อครับเด้อเน้นหมด88นี่ เด่นหมดแม่นบ่ครับมันเหลือแค่ตัวเดียวเนี่ยน่าสิเอาตัวนี้เด่น <laughs> แม่นบ่ครับเพราะว่า ถ้าปู่เน้นให้จะชอบออกตัวรองผมก็ เว้าสู่ฟังเนาะครับมื้อเช้านี้ก็ได้ฟังนำปู่นี่แหละครับผมแล้วก็ เลขของพ่อหนุ่มไทยครับผม เลขของพ่อหนุ่มไทย ได้50กับนี่เนาะวิ่ง5โอเคครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งเป็นชุดบนเนาะอีกชุดหนึ่งนะ ส่วนมากของพ่อหนุ่มไทยจะเข้าบนดีครับผมของพ่อหนุ่มไทยบนนี้ไม่เคยผิด งวดหน้าเอาใหม่จะมีแห้งเอาอีกบ่ล่ะครับผมงวดหน้า ปู่ย่าเล่นอีกแล้ว แต่ที่ว่าเห็น70เนาะครับเนาะ เห็น7ไอ้3มันมี2 3 5 2เอียก็275บ่ครับ
ครับนี่เด้อครับเลขของปู่สกลเนาะครับผม มื้อนี้โชคพารวยก็ขอโทษ กับ FC ด้วยครับพอดีว่าไอ้ ปู่เพิ่นโทรมาสวยๆนะครับมันก็เลยลงบ่ทันเนาะครับ นี่ครับ เลขของปู่สกลเนาะครับผม เน็ตมันซ่านะครับมันลงบ่ทันครับ ก็ขอโทษขออภัย FC ที่เขามาติดตามนะครับผมเขาเลขร่องนะครับเขาเลขร่อง05เนาะครับ เลขร่อง05มื้อเช้านี้โชคบ่ได้สรุปนะครับ บ่มีรายการสรุปของปู่สกลนะครับ มีแต่ลงแต่ไอ้ฮานอยเนาะครับฮานอยก็เข้าครับ ฮานอยก็เข้านะครับผม ครับผมเหลือแต่เลขลาวนะครับเลขลาวก็เอาลงแล้วล่ะครับ เอาลงแล้ว FC คนใดเข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อบ่ได้ พลาดข่าวสารดีๆเนาะครับผม เดี๋ยวโชคก็สิ หาแนวทางดีๆให้ FC ได้ถืก เป่งๆจักงวดสองงวดแล้วครับ ได้หาตัวเลขหรือแนวทางเนาะ FC คนใดถืกก็ คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อครับ เพื่อมีกำลังใจ ได้เฮ็ดงานต่อไปนะครับ โชคพารวยก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ